สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพรักหักแพงอยู่ทงอยู่ทาอยู่ป่าอยู่เสือสวน อยู่เฮียนอยู่ซานกำลังติดตามชมรายการ พี่เพิ่น B-Channel นะครับ ต้องขอ กราบเรียนเชิญพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศเว้านัวหัวม่วนต่อที่นี่
<laughs>
<laughs> นั่นว่าผมสุชาติที่สังครับอ่าวเปรมเว้าแปนจากขอนแก่นเมือง อะไรยังก็
เสียงแคนดอกคูณ
ว่ามันดอกคูณเสียงแก่นถึงอันเดียวกัน <laughs> เมื่อนี้หัวหน้าพินิจมาว่าหันหอดนะครับ
ครับ
คือกันนะครับแต่ช่วงนี้มาเนี่ยโอ้ย
มาหอดยากเพราะว่าแดงเห็ดเลยรถติด
ติดเป็นตานาย <laughs> เมื่อว่ามือใดต่อมือใดนะครับมันก็เลย เหตุให้ ทุกอย่างเราบ่สามารถเป็น เป็นผู้กำหนดว่าสิได้ตามตะเกาที่เคยเห็นมาครับ
ครับ
ต้องขออภัยพี่น้องนะครับ
มันเป็นอุปมัน
ขนาดมามาจากบ้านเฮาแล้วมาจากอีสานแล้วมาฮอดนี่มาฆ่า
ค่าอยู่ดีแดงนี่ละ
เขาคือหนึ่งลง
เออ
ลงสะพานดินแดงตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง
ครับ อืม
ฮอดเก้าโมงสิบโมงยังมาฮอดมันเป็นตะนายใกล้ๆนี่ไหม
ครับมอมอนี่เนาะ
เอาเอาละพี่น้องเฮามาเข้าสู่ การ เก็บตกบอกข่าวหรือว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันมีอย่างแน่
ครับ
เพิ่นบอกว่าเจ้าสิไปหน้าเจ้าเดี๋ยวหลังเราไปเจ้าสิสูงเราต่ำเราไป
ครับ
แล้วก็ที่เว้าเรื่องต่อไปนี่เฮามาเว้าเรื่อง สถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงซึ่งตอนนี้ก็พี่น้องติดตามมึงรายการเว้านัวหัวม่วนเฮาบักหลายตอนนี้ทั้งโดยเฉพาะพี่น้องทั้งภาคพื้นอีสาน
ครับ ครับ คนโทรศัพท์เขามาถึง
ทั้งโทรเข้ามาทั้ง
ถึงเมสเสจเขามา
ผู
ค้รับ
ผู้หูจักว่าเฮามีเบอร์หยังมันก็โทรเข้ามาโดยตรงนะครับ
ครับ ครับ
ทางเสียก็โทรเข้ามาเบอร์สถานี พี่น้องครับเฮา
เอาตั้งแต่หลาบสิบเอ็ดเลย
เฮามาย้อนลัดตัดตอน
ครับเอาตั้งหลาบสิบเอ็ดเลย
หันหูมาฟังคืนจะยืนเดินขอเส้นหนังมาล่ำดังมาหอนแล้วจะแซวห้องละหมู่คนมาย้อนลัดตัดตอนเอาตั้งแต่ลาบสิบเอ็ดมาเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องเมื่อนั้น ผมก็ได้อยู่ช่วงพักภูมิใจไทย
ครับ
เพิ่นกับผ่านหันพอดีเด้ต
โอึ
ง้ ตึงตึงไปหลาย ผ่าน
เคลื่อนขบวนบักใหญ่บักโตไป
ผ่านหม่อง
ครับ
หม่องสี่แยกเกษตรลัดเอาหม่องนี้นะเราก็ไปหม่องกรมป่าไม้พรรคภูมิใจไทยก็อยู่เรากรมป่าไม้
อืม ครับ
ก็ไปไปอยู่มันมีกระจกข้างล่างกันนั่งมึง เห็นเป็นตาลิตนพี่น้องไทยบ้านเฮาเนี่ยล่ะ
ครับ มีแต่ผู้เฒ่า
ผู้ลางคนก็คือที่บ่เคยมากรุงเทพจักเทื่อดอก
มีแต่ผู้เฒ่าๆส่วนใหญ่เป็นยิ่งนะ
เออผู้เฒ่าแน่เออ แล้วก็สังเกตเอ้ารถคันนี้คือมาดูแต่เห็นดูนะ
<laughs>
ก็เลยสังเกตมึงอยู่กับหมู่พวกว่ามันเป็นอย่างรถคันนี้คันเก่าคนผู้เก่า
อืม
ท่งกันเก่าเนี่ยคันสูงๆหล่อสูงๆน่ะ
อืม
แล่นไปแล้วก็หวานไปแล้วโดนเติบมันประมาณจักสามสิบชั่วโมงสามสิบสี่ชั่วโมงมันมาอีกเนี่ย
อืมอืม
รอบรุ่นมาอีกเอาแสดงว่ามันวนไปวนมาวนไปวนมาเฮ็ดให้มันลดหลายให้ยังไงหรือมันหลายอีหลีเอาละครับบ่ไปเถียงเรียงหน่อยหรือหลายอีหลีแต่ไว้ฮอด
ครับ <laughs> เออ
ล่าสิบเอ็ดแล้วก็ สังเกตเห็นความบ่เป็นเอกภาพของเพิ่นในอาแบม
ครับคืออย่างไรเนาะคือขบวนการทั้งทีม
คือหมู่หนึ่งไปเออ
ครับ
แกนนำเพิ่นนี่น่ะหมู่หนึ่งไป ไปตัดลวดหนามนะ
อ๋อเสียวความรุนแรง
อ่า
อ่ากลุ่มนี้เสียวความรุนแรง
แล้วก็คางคาง
ครับ
มองตัดเนี่ยมันมีคีมตัดมาละ
โอ้โอ้โอ้
แล้วก็มีกอง แล้วก็มีบ้านเฮาว่าหัวขั้นใดบันไดพาด
อืมอืม
แต่ว่าว่างไว้
อืม
ขณะเดียวกันทางคุณวีระว่า ประกาศห้ามทางนั้น
อืม
เอาขันห้ามทางนั้นทางนี้ แกนนำทางหนึ่งว่าให้ตัดสิบุก นี่เห็นความบ่เป็นเอกภาพของทางพี่น้องเสื้อแดง
<laughs> ครับ
แล้วก็มื้อนั้นก็ดีแล้วนะครับที่บ่บุกเข้าไป
ครับ
ถ้าเกิดบุกเข้าไปปั๊บ บ่มีผู้ใดดอกที่สิยอมให้บุกเข้าไปในส่วนรายการจังซั่นของการเจรจาที่บ่เกิดขึ้นซ้ำอาจสิใส่กระสุนจริงยิงออกมาเลยมื้อนั้น
ครับ อืมอืม
ดีแล้วครับนี่พระสยามเทวาธิราชแห่งประเทศไทยเฮาบ่ถึงข้าวที่ต้องเกิดความรุนแรงซึ่งที่เฮาคาดว่าจังได๋ครับ มีโอกาสรุนแรงสูงมาก
ครับ
แต่ฮอดตอนนี้ช่วงนี้ก็ถือว่ายำมายำมาก็มีอยู่แต่ว่าตุ่มพุ่นตึมพี่
จาก จากลาบสิบเอ็ดมาถึงจอเลือดก่อน
จังหวะน่ะ
จอเลือดก่อน
ช่วงนั้นมันจากราชเรียนก่อนจะมาฮอดจอเลือดมันมีในมือนั่นเลยเด้
อ่า อ๋อ
มีล้อหนึ่งพันหนึ่ง
อ่า
ใส่เลยเติง
อืมอืม
เติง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 หกหนักหกหนัก
เอ็มเจ็ดสิบเก้า
เอ็มเจ็ดสิบเก้าแต่ว่าได้รอบ
อืมอืม
สามสิบห้ารอบพอหลุดออกไปปุ๊บยิ่งเปิ้งออกไปมันสิได้รอบ
อืม
เราจังไปกระแทกระเบิดตึมนี่สี่
อืม
บอลระเบิดนี่สอง
ครับ
มีทหารบาดเจ็บนี่สองส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเอาละ จากหันมากอะ
ทหารบาดเจ็บเนาะ
ว่า มีทหารบาดเจ็บแต่ก็ปลอดภัยแล้วครับปลอดภัยแล้วเดชะบุญ
ครับ ครับ แต่เสือแดงว่าเป็นอย่างจะคน
มาเป็นอย่าง
เออ
ถ้ามันจังช่วง เสียเหลืองชุมนุมนี่ปานนี่ถือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้าตายหลายแล้ว <laughs> มันเลยให้คิดว่าว่ามันว่ามันจุ่มนี่ว่าไปยิ่งเสียเหลืองกันเนาะก็เลยเห็นให้เฮา
เออ นี่แล้วนี่แล้วสองมาตรฐาน
<laughs> สองมาตรฐานจะยิ่งไฟเดียว
เออ อืม
วันนี้เอาละเฮาจับมือไฟดมเมื่อไหร่จะว่ายิ่งใส จากหันหน้าก็ แดงกับคงสิสังเกตมึง ยุทธการ ข้าเจ้าเนี่ย
อืม
ยุทธศาสตร์มีเป้าหมายคือเอาทักษิณกลับมา
อืม
แนวว่าคือประชาธิปไตย
ครับ
แต่ยุทธวิธีนี่ค่อนข้างที่สิบ่เป็นเอกภาพ
ครับขึ้นยังได้เสนอขึ้นมา
รายวันเลย
เออรายวันเลย
คือเป็นรายวันว่ามื้อนี้เสร็จอันนี้ มื้อนี้คือสิบ่เอานี่โอ้เอาไม่ซะ
เออ
มาถึงมา มาว่าว่าสิเฮ็ดแนวที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน
ครับ
จนติดหนึ่งในสิบอันดับของโลก
อืม
ที่เดิน ขบวนที่ วิปริตแผงๆมาถามมึงว่ามันยังเนาะว่า
คือคือผู้เสนอคือมาจากสภาโจกเนี่ย
เออเนาะ
เออ มันวิปริตเพราะว่า
ก็เลยเป็นออกเป็นตลกไปเลย
มาจากสภาโจกได้ผู้เสนอนี่ก็ได้
ครับอันนี้ก็เลยถามมึงมันสุดท้ายเขามาหัวแม่ดูดเลือด
อืม
โอ้กลายเป็นม็อบแวมไพร์ซะเนาะ เจ้ามันดูดทรัพย์ดูดสินพี่น้องประชาชนไปคักมาแห้งแล้วนี่จะให้สิมาดูดเลือดประชาชนอีก
อืม
<laughs> นักหนาปานเสียกลามลิงจังเขาจังเขาแบบที่นี่พี่น้องสีเขาเราครับมาดูดเลือด
อืม อืม
เพิ่นตั้งใจว่าจะได้ สามล้านซีซี
เออเอาเขาแถบพ่อละ
เมื่อนั้นประกาศได้
เออ
สามล้านซีซี
ครับ
บาทที่นี่เสียเอาไปเทใส่ทำเนียบรัฐบาล
ทำเนียบรัฐบาล
ล้านหนึ่ง
เออ
อีกล้านหนึ่งไปเทใส่
พรรคประชาธิปัตย์
พรรคประชาธิปัตย์อีกล้านหนึ่งไปเทใส่บ้านอภิสิทธิ์
บ้านนายกอ่า
นายกอภิสิทธิ์
อืม
ปรากฏว่า เอาเขาที่แท้ก็มันก็จะว่าได้จังหวะสีชมพูจังหวะก็
อืม
มาใส่วิธี เอาดูดได้เท่าไหร่ก็บ่ฮู้ล่ะจะคนก็บ่ฮู้
อืม
เห็นแต่ว่าเนี่ยหนึ่งในจำนวนรายชื่อพี่น้องที่
อืมอืม
บริจาคหรือว่า
นะฮะ
ยอมให้สูบเลือด
ครับ
ก็ได้เลือดจำนวน เพิ่นก็บอกว่าสามแสนก็ไม่พูดเถียงเลยสามแสนลิตรจากที่ว่าจะได้สาม
อืม อืม
สามล้านลิตรนะครับ
ความแม่นในลุงสุชาติคนที่ควรจะดูดเลือดก่อนหมู่นี่ คือคนที่อยู่เมืองนอกนี่
แม่น
เพราะว่าเป็นหัวโจกของเสือแดงที่แท้จริง
อ๋อเพิ่นเพิ่นนั่นบอกเลย
อ่า ต้องแม่ทัพก่อนนี่
หมอแดงดูใบบอกเลยว่าเลือดข่อยปนกับหมู่เจ้าบ่ได้
อ่า โอ้
ใส่คำนี้เลย
เลือดคนละส้นสัน
ลวดคนละสั้นๆนี่แหละจังว่าอำมาตย์ตัวจริงทักษิณว่าใส่
เออ เออมา มหาอำมาตย์
สัมผัสเป็นภาษาอังกฤษเลย
โอ้
เมื่อนั้นพี่ดอกเตอรโกศลบอกอยู่ว่าขนาด
อืม
ทักษิณยัง ให้สัมภาษณ์ว่าบ่ยอมเสียเลือดเจ้าของมาปนกับ
โอ้
กับพี่น้องประชาชน
นี่แสดงว่า
เดี๋ยวคันพี่น้องอยากฮู้มือรุ่นสิเอาสิมันมี paper อ่า
เออ
ในจำนวนเลือดหลายๆเนี่ยเอาเป็น
เออ
มันเป็นเลือดคนหลายเบิดอีหลีบอก
เออ นี่มีคนเขาบอกว่า มี พี่น้อง ที่เป็นเสือสีแดงบ่บู้นี่ไปหาสื่อน้ำโล่งขาสัตว์มาเด้
มันมันทั้งสี่ก็ก็สิถามมาเปมเนี่ย
ครับ แถวนนทบุรีไหม
เพราะว่าเอาเปมนี่เป็นเป็นหมอเนาะเป็นนายแพทย์นี่
ที่เขาว่า ครับ
คือการดูดนี่ก็สิดูด พอลุงก็เคยดูด
ครับ
ให้หมอตรวจเลือดตรวจหยังนี่ก็สิเอาประมาณสิบซีซีเนี่ยห้าซีซีสิบซีซีได้แล้วแล้วบัดนี้เขาเจ้าสิมี
อืมอืม อ่า
ขวดพลาสติก
ครับ
ใหญ่ๆล่ะแต่ว่าทุกขวดสิมีน้ำไว้ก่อน ก็เลยถามว่าน้ำตัวนี้คือน้ำกันบ่ให้
เลือดแข็งโต
เลือดแข็งโต
ครับ
มันก็อยู่ประมาณเครื่องนึงพุ่นล่ะก็ สิบซีซีก็บีบ
อืม
จากลงไป
อืม
ก็ดูดเจ้าก็บีบลงไป
อืม อืม
มาที่นี่ตอนมาเทมันเป็นยังคือเป็นเป็นเป็นก้อนเลือดตอนเลือดตอนนี้
นะฮะมันมันบอกคือจังเป็น
คือว่ามีแนวละลายแล้วว่าให้เลือดแข็งโต
แมนแมน มันเลือดคนละประเภทดิ
บ่แม่นเอาเลือดหมูมาใส่น้ำติเลย
<laughs> คือคือผมเบิ่งจากการที่สภาโจกเสนอเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
อีหลีแล้วแกก็บ่คิดว่าคนสิเอาน้ำดอก
อืม
แต่พอดีพอเสนอขึ้นมาแล้วคนมาตบมือเฮ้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 ก็เลยเฮ็ดนำกันอีหลีซั่นเด้
คือมันต่างคนต่างกันได้ได้รับสายตรงจากคุณ
อ่า อ่า พอเฮ็ดนำกันปั๊บ ก็เลยคิดต่อห้วยกูสิเอาเข็มมาแต่ไสบัดนี้
อืม
กูสิเอาไซลิงมาแต่ไส
อืม
สิเอาเลือดมาแต่ไสบัดนี้
อืม
ในที่สุดก็เลยสัพเพเหระกันไปบัดนี้ จะว่าสิเลือดคนเลือดสัตว์จะว่าเลือดอีหยังแน่แล้ว
ยอกไปยอกมากก็เลยใจขึ้น
มันก็เลย มั่วๆกันไป
ที่แน่ๆก็มีเลือดพี่น้องประชาชนจำนวนบ่หน่อยล่ะที่
ครับ ครับ
ที่ได้ลงไปในหันเอาละเลือดยังก็ตามที่
แต่แต่เดี๋ยวนี้มีข่าวมาเนี่ยว่าที่ดูดไปนี่ มีเอดส์บ่จังนี้
อืม
มีคนว่ามันสิระบาดบ่ แต่ที่นี้ปัญหาคือว่า
เอาฮะ
คันเกิดโรคระบาดเกิดขึ้นจากกรณีนี้นี่ ไผสิรับผิดชอบสภาโจกสิรับผิดชอบบ่มันบ่แม่นเรื่องโจกแล้วเด้ป่ะเนี่ย
ที่ว่ามี
มันเป็นเรื่องความตายแล้วเด้ลุงศาสตร์
วัดสองพันเก้า
เออนี่นี่ มันเป็นเรื่องของ
อันนี้เอาไปกักตัวที่โรงพยาบาลกลางเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีอายุสี่สิบปี
นี่ ครับ ครับ